Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit five Help Our Planet in the topic of Reading Comprehension. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ซึ่งวันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า คือ Help Our Planet แต่เราจะเข้าสู่หัวข้อในการเรียนของวันนี้คือ Reading Comprehension การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อม Today we gonna use student book and also notebook. So prepare yourself before we get started. แล้ววันนี้จะใช้ สอง อย่างก็คือใช้หนังสือแบบฝึกหัดแล้วก็ใช้หนังสือเรียนเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า Help Our Planet และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดทั้งจากหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า Help Our Planet ส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนนะคะ Lesson Plan ค่ะ Number one words and sentences คำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ Number two imperative sentence จำได้หรือเปล่าประโยคคำสั่งก็จะขึ้นต้นด้วยคำกริยาตามด้วยประธานแล้วก็กรรมสลับตำแหน่งกันนะคะ หรือรวมถึงและหรือไม่มีประธานก็ได้นะคะ And number three reading comprehension การอ่านจับใจความสำคัญพระเอกของวันนี้ค่ะ มากันเลยนะคะ reading comprehension การอ่านจับใจความสำคัญค่ะ Open your student book on page number sixty-six. Open your student book on page number sixty-six and look at number five. เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า หกสิบหก แล้วดูที่ข้อ ห้า ใหญ่ค่ะ ดูคำสั่งก่อนนะคะ Read and match about my resolution อีกครั้งนะคะ Read and match about my resolution นักเรียนจะเห็นคำว่า resolutions นะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนคำว่า resolution แปลว่าวิธีการแก้ไขปัญหา อย่าลืมเขียนลงไปนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหา คำสั่งคือให้อ่านและจับคู่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ซึ่งบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่เรียนเกี่ยวกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ มาดูกันเลย มาดูในโครงสร้างประโยคกันก่อนนะคะ ในตัวสีเหลืองก่อน I need to help the planet.
I need to help the planet คำว่า need แปลว่าต้องนะคะ หรือต้องการหรือว่าจำเป็นนะคะ ฉันต้องการที่จะทำไมคะ help the planet ช่วยโลก planet planet หรือว่า earth แปลว่าโลกนะคะ ฉันต้องการจะช่วยโลก I'm going to plant trees. I'm going to plant trees. Going to แปลว่าจะนะคะ เอาไว้ใช้กระทำกริยาที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ทำแน่นอนแหละ แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ จะ จะเลยนะคะ เขียนลงไปนะคะ ฉันต้องการจะช่วยโลก ดังนั้นทำไมคะ ฉันจะปลูกต้นไม้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คราวนี้ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า I'm going to plant trees ตรงกับรูปอะไรคะ ตรงกับรูปข้ออะไรคะ ตรงกับรูป B ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในช่องว่างฝั่งขวามือของรูป B นักเรียนก็ใส่ไปว่า หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง number one นั่นเองค่ะ โอเค next <laughs> I need to help the planet. I'm recycle glass bottles อีกครั้งหนึ่งนะคะครูแพรเขียนแบบเต็มประโยคเลยนะคะ I need to help the planet. I'm recycle glass bottles. ฉันต้องการจะช่วยโลก ฉันก็เลยทำไมคะ recycle ขวดแก้วก็คือนำขวดแก้วกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ อันนี้เขาเอามาใส่ candy นะคะ Put candy inside of glass bottles นะคะ เพราะฉะนั้นรูป D ก็ต้องใส่ข้อที่สองนั่นเองค่ะ I need to help the planet. I'm going to throw rubbish in the bin. I need to help the planet. I'm going to throw rubbish in the bin. ฉันต้องการจะช่วยโลกเหมือนเดิม ฉันจะทำอะไรคะ Throw rubbish in the bin ฉันทิ้งขยะลงไปในถังขยะนั่นเองค่ะ เราจะไม่ทิ้งขยะออกไปข้างนอกถนนใดๆแล้วนะคะ มีถังขยะก็ทิ้งขยะลงถัง แล้วก็ทิ้งให้ถูกประเภทของถังขยะด้วยนะคะ เช่นรูปนี้เป็นรูป recycle ถังขยะที่มีขยะสามารถเอาไป recycle ได้นั่นเองค่ะ Okay, next. I need to help the planet. I'm going to write on both sides of paper. I need to help the planet. I'm going to write on both sides of paper. ฉันต้องการจะช่วยโลกก็เลยจะเขียนกระดาษให้ครบทั้งสองด้านนั่นเองค่ะ เพราะกระดาษเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ ยิ่งใช้กระดาษเปลืองเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้ต้นไม้เปลืองมากเท่านั้นนะคะ Okay, next. I need to help the planet. I'm going to sorry I'm going to turn off the tap. จำได้ไหม turn off นะคะ turn off ใช้ในการปิด จริงๆ แล้วครูแพรบอกว่า turn off ใช้ในการปิด อุปกรณ์ไฟฟ้ารวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยนะคะนักเรียน ถ้าจะเป็นในกรณีของการเปิดที่ใช้มือในการผลักดัน เช่นหนังสือ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็จะใช้คำว่า close หรือว่า open ไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ฉันจะช่วยโลกฉันก็เลยทำไมคะ จะปิดก๊อกน้ำในช่วงระหว่างที่ฉันไม่ใช้เป็นการประหยัดเป็นการเซฟน้ำนะคะ
เจ้าอย่าเพิ่งถอดใจ มันไม่ของอย่างที่คิดก็ได้
โอเค guys คราวนี้เรามาดูนะคะ We are still in the same page is number sixty-six but look at number six นะคะ มาดูโครงสร้างในการทำไมคะ สร้างบทสนทนานะคะ มาดูกันก่อน มาดูกันก่อน ดูนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่าง A กับ B นะคะ A ถามว่า What are you going to do to help our planet? อีกครั้งหนึ่งนะคะ What are you going to do to help our planet? What แปลว่าอะไร going to แปลว่าจะทำอะไรใช่ไหมคะ ก็คือคุณจะทำอะไรที่จะเป็นการช่วยโลกเป็นประโยคคำถามนะคะ ถาม you ตอบ I am going to recycle cans ฉันจะทำไมคะ recycle กระป๋อง ถ้าประโยคคำถามมี going to ประโยคคำตอบก็จะต้องมี going to เช่นกันนะคะ ซึ่ง going to หมายความว่า หมายความว่าจะทำนั่นเองค่ะ อย่าลืมเขียนคำว่า going to คำแปลลงไปในหนังสือได้เลยนะคะนักเรียน อีกครั้งหนึ่งนะคะ going to แปลว่าจะทำอะไรใช้บรรยายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอน แต่จะเกิดขึ้นในอนาคตหมายถึงตอนนี้ยังไม่เกิดแต่จะทำในเร็ววันนี้นะคะ Okay guys, I forgot. Today we use just only student book. We're not gonna use workbook นะคะครูแพรจำผิดไปนิดนึง วันนี้เราจะใช้เพียงแค่หนังสือเรียนเท่านั้นนะคะ และยังคงอยู่ใน sixty-seven uh, look at number seven เราอยู่ในหนังสือเรียนเหมือนเดิม แต่ว่าเปิดไปที่หน้า หกสิบเจ็ด แล้วดูไปที่ข้อ เจ็ด ค่ะ คำสั่งค่ะ Read and complete. Use the words in the box. ครูแพรบอกแล้ววันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง reading comprehension เป็นการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาอ่านกันก่อน แล้วเราจะมาตอบคำถามในสไลด์ต่อไปค่ะ จะเห็นเลยว่ามีทั้งตัวอักษรสีขาว the white one and the yellow one สีเหลืองเป็นคำศัพท์ใหม่หรือว่าเป็นคำศัพท์ที่จำเป็นต้องใช้ดังนั้นให้ขีดเส้นใต้ให้ครบนะคะ โอเคมาอ่านพร้อมกันนะคะ Carl does some small things at home to help our planet. He switches off lights when he leaves the room. He does not leave the fridge open and he always unplugs T Vs and computers. He knows that when they are on standby, they also use some electricity. He also turns off the taps when he is not using water. He has a shower, not a bath. He remembers to reuse things too. He uses glass bottles and plastic bags again. อ่ะ นักเรียนจะรู้แล้วนะคะครูแพรจะอ่านให้นักเรียนฟังอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเป็นการฝึกอ่าน Carl does some small things at home to help our planet. He switches off lights when he leaves the room. He does not leave the fridge open and he always unplugs T Vs and computers. He knows that when they are on standby, they also use some electricity. He also turns off the taps when he is not using water. He has a shower, not a bath. He remembers to reuse things too. He uses glass bottles and plastic bags again. มาแปลพร้อมกันนะคะ Carl does some small thing at home ก็คือ Carl ทำสิ่งเล็กๆ กิริยาต่างๆ ที่เป็นทำช่วยกันทำสิ่งเล็กๆ อยู่ที่บ้านเพื่อเป็นการช่วยเหลือโลกนะคะ บทนี้เป็นบทเกี่ยวกับการรักโลก คราวนี้มาดูซิคะว่า คาวเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อแสดงถึงการรักโลก อย่างแรก He switches off lights when he leaves the room. Switch off แปลว่าปิดใช่ไหมคะ เขาปิดไฟใช้ he เพราะว่าใช้เป็นคาวคาวเป็นผู้ชายก็เลยใช้ he ไม่ใช่คาวซ้ำแล้วนะคะ เขาปิดไฟเมื่อเขา leaves the room แปลว่าออกจากห้อง เขียนลงไปด้วยนะคะ He does not leave the fridge open อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธมี not เข้ามาเขาไม่ทำไมคะ He does not leave the fridge open ก็คือไม่เคยเขาจะไม่เปิดตู้ประตูตู้เย็นทิ้งไว้นั่นเองนะคะ เขาจะไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้เลย บอกแล้วนะคะ จริงๆ ตู้เย็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร ตู้เย็นเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ว่าตรงส่วนของประตูต้องเราต้องใช้มือเปิด เปิดออกมา เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่า open เราจะไม่ใช้ turn on นะคะ And he always unplugs T V and computer แล้วก็จะถอดปลั๊กทีวีแล้วก็คอมพิวเตอร์เสมอนะคะ จริงๆแล้วการปิดรีโมททีวีแต่ยังเสียบปลั๊กไว้นั่นถือว่าไฟฟ้ายังทำงานอยู่นะคะ เราจะต้องถอดปลั๊กด้วยเพื่อเป็นการประหยัดไฟค่ะ He knows that when they are on standby, they also use some electricity เหมือนที่ครูแพรอธิบาย เขารู้ว่า ถ้าเราไม่ถอดปลั๊ก standby แปลว่ายังคงทำงานอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ถอดปลั๊กเนี่ยไฟฟ้าก็ยังคงกระแสไฟฟ้าก็ยังคงทำงานอยู่ มีค่าเท่ากับไม่ปิดรีโมท มีค่าเท่ากับเปิดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะคะ เราจะต้องถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าออกมาด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่ต้องทำงานแล้ว เป็นการประหยัดไฟนะคะ He also turns off the tap when he is not using water แล้วก็ปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ใช้น้ำ not using ไม่ใช้นะคะ He has a shower, not a bath. เขาใช้ฝักบัวไม่ใช้อ่างอาบน้ำเป็นการประหยัดน้ำ He remembers คำว่า remembers แปลว่าจำนะคะ จดจำ แล้วเขาก็จำ to reuse thing to แล้วก็มีเขาก็จำว่าบางสิ่งบางอย่างสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ reuse นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย he uses glass bottle and plastic bags again เขาก็เลยนำขวดแก้วแล้วก็ถุงพลาสติกนำกลับมาใช้ใหม่ again แปลว่าอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ เอาล่ะ คราวนี้มาทำตอบคำถามพร้อมกันค่ะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าในหนังสือเรียนของนักเรียนจะแบ่งทั้งสิ้นในตารางมีตารางให้แล้วก็จะมี three tables แล้วก็จะแบ่งออกเป็นอีกสามช่องย่อย มาดูช่องแรกกันก่อนนะคะ Things Cow does to save electricity การประหยัดพลังงานของเรามีอยู่หลายประเภท ประหยัดพลังงานไฟฟ้า ประหยัดพลังงานที่เกี่ยวกับน้ำ แล้วที่สำคัญ เป็นไงคะ รักแล้วก็มีการทำไม reuse recycle นะคะ เพื่อที่ลดลดภาวะเกี่ยวกับขยะล้นโลกนะคะ มาดูอันดับแรกก่อน Things cow does to save electricity สอนแล้ว electricity แปลว่า ไฟฟ้าใช่ไหมคะ พลังงานไฟฟ้า save แปลว่าเก็บหรือประหยัด สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการที่คาวประหยัดพลังงานไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ถ้านักเรียนเก่งเรื่อง reading comprehension จับใจความสำคัญได้ นักเรียนจะรู้ว่าประโยคไหนบ้างที่เขากำลังพูดถึงนะคะ ประโยคแรกค่ะ He switches off lights when he leaves the room. เขาปิดไฟเมื่อเขาออกจากห้อง ใช่ไหมคะนี่ประหยัดพลังงานไฟฟ้ามีอะไรอีก He does not leave the fridge open. อีกครั้งหนึ่งนะคะ sorry he does not leave the fridge open. แล้วก็ทำไมคะ ไม่เปิดประตูตู้เย็นทิ้งไว้ He always unplugs T Vs and computer แล้วก็ถอดปลั๊กทีวีแล้วก็คอมพิวเตอร์ทุกครั้ง เพราะว่าคำว่า always แปลว่ามักจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ คราวนี้มาดูค่ะ อย่างอย่างตารางที่สอง Things cow does to save water แล้วอะไรกิจกรรมอะไรบ้างที่แสดงให้เห็นถึงคาวประหยัดพลังงานน้ำ He turns off the tap when he is not using water. ปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ใช้น้ำนะคะ ลอกลงไปเลยนะคะนักเรียน แล้วก็ he has a shower, not a bath. แล้วก็ใช้ทำไมคะ อาบน้ำโดยใช้ฝักบัวไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำค่ะ Things Carl reuses อะไรบ้างคะที่คราวกลับนำมาใช้ใหม่ He uses glass bottle จริงๆ ในสองข้อนี้มันเป็นประโยคเดียวกัน แต่ในตารางเนี่ยเขาแบ่งมาให้แยกๆเป็นสองแล้วก็จะทำให้เป็นสองประโยคนะคะ He uses glass bottle อย่างแรกทำไมคะ คาวนำขวดแก้วกลับมาใช้ใหม่ and he uses plastic bags รวมถึงถุงพลาสติกกับนำกลับมาใช้ใหม่ด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้เป็น reading comprehension ในลักษณะของการอ่านจับใจความสำคัญเบื้องต้นนะคะ โดยปกติแล้วการอ่านจับใจความสำคัญ ถ้านักเรียนเข้าใจคำตอบก็จะอยู่ใน reading นั้นเลยนะคะ พยายามอ่านและฝึกฝนตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะว่า reading comprehension จะมาเรื่อยๆค่ะ Okay guys, how's about today? Today is easy because you already learned about how to save the world words already, and we are doing exercise together, so everything is easy today, right? Don't forget to read and remember the words again. And today no homework. วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เพราะว่าเราเรียนเรื่อง reading comprehension ไปด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ And I will see you next class. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้นะคะ ช่องทางของ Facebook คือ English with Coolprae นะคะ ไปกดติดตามด้วยในช่องที่ชื่อว่า Iprae Suwannachart ผ่านทาง YouTube นะคะ เผื่อเรียนไม่ทันก็กลับมาเรียนกันใหม่ได้ใน YouTube ด้วยตัวของนักเรียนเอง แอดไลน์มาที่ iPrae นะคะ เผื่อมีข้อสงสัยปัญหาต่างๆในการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ Have a happy day everyone. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo สำหรับธีม PowerPoint ในการจัดทำวิดีโอคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษามาณที่นี้ค่ะ